สวัสดีครับ ก็มีโอกาสได้ทำอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้พอดีว่างๆนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดนะครับ พอดีผมได้มีซื้อกระเพาะปลานะฮะ1ชิ้นนะครับ ก็ค่อนข้างมีราคาเลย วันนี้ก็เลย อยากจะทำคลิปออกมานะครับ ให้เพื่อนๆดูเผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีกระเพาะปลาแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาขายผมได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่า โชคดีมากๆนะครับ ที่ได้ไปซื้อ กระเพาะปลากับพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นพี่คนหนึ่งที่ใจดีมากๆ แล้วก็ นอกจากซื้อกระเพาะปลาแล้วเนี่ย จริงๆวันนี้ผมได้ความรู้เรื่องของเก่านะครับ ของโบราณค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆนะครับ หลังจากที่ได้เช่าบูชา เจ้าสัวรุ่น2นะครับ ก็ได้ซื้อกระเพาะปลาที่ค่อนข้างมีราคา แล้วก็ เป็นชิ้นที่ค่อนข้างสวย นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะฮะว่าเป็นอะไรนะครับนะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้ นะครับ นี่ นะครับ ให้ดูด้านหน้าเนาะ แล้วก็ ดูด้านหลัง นะครับ ก็จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าได้ดูผมไลฟ์เนี่ย ใน YouTube เนี่ยจะมีเจียโต้แบบนี้นะฮะ ผมเคยไลฟ์ไปแล้วนะครับ เจียโต้แบบนี้ นะครับ ก็ผมรับซื้อกิโลละ 200,000 ถึง 400,000 นะครับ แต่ว่าจริงๆวันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆว่า จริงๆชิ้นนี้เนี่ยเป็นเจียโต้นะครับ แต่เป็นเจียโต้ที่เก่า แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูเส้นดูเนื้อ นะครับ ดูด้านหลัง นะครับ ตัวนี้เป็นเจียโต้มาเก๊า นะครับ เนื้อหนานะครับ สีสวย นะครับ ทรงดี นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือว่า เป็นเจียโต้ตัวผู้นะครับ ซึ่งแบบนี้ราคาจะสูงกว่าปกติ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีท่านไหน เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีแบบนี้นะครับ เป็นเจียโต้ นะครับ และเป็นตัวผู้เนี่ย บอกได้เลยว่าราคาจะสูงกว่าเจียโต้ปกติที่ซื้อขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนมีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กิโลละ 200,000 ถึง 400,000 เหมือนที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้ในคลิปนะครับ แต่ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ พวกนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวผู้ นะครับ มันเป็นเจียโต้ธรรมดา นะครับ เจียโต้ที่เป็นตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา เป็นเจียโต้ที่เป็นตัวเมีย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ เนื้อแบบนี้ นะครับ และสวยแบบนี้ นะครับ ผมซื้อสูงกว่า 400,000 แน่นอนนะครับต่อกิโลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหน มีกระเพาะปลาแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นแบบอื่นด้วยก็ได้นะครับลองส่งมาสอบถามราคาผมก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์แปะไว้ใน YouTube นะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์ด้านล่างนะครับเป็น Line Official ของผมเองนะครับ ก็ถ้ามีสามารถที่จะส่งมาสอบถาม นะครับสอบถามราคานะครับได้ก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ได้ซื้อขายก็ไม่เป็นไรนะครับก็ จะได้ประเมินราคาให้ก่อนนะครับลองดูนะฮะตัวนี้เผื่อท่านไหนมีเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะฮะ นี่นะครับสีค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีเลยครับเนื้อค่อนข้างดีเลยนี่นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อคนที่ผมไปซื้อมานะครับเป็นพี่ท่านหนึ่งที่ผม รู้สึกว่าผมโชคดีมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปซื้อขายกับพี่ท่านนี้นะครับแล้วก็ผมได้ความรู้เนี่ยจริงๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องกระเพาะปลา นะครับทั้งเรื่องของเก่าของโบราณนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่กรุณาผมนะครับที่เมตตาผมนะครับนะก็ วันนี้จริงๆทำคลิปสั้นๆนะครับก็พอดีมีตัวสวยๆมาพอดีเลยนะครับเข้าช่วงโควิดพอดี นะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีแบบนี้ นะครับ ราคาต่อกิโลนะครับ ไม่ใช่ 200,000 ถึง 400,000 เหมือนเจียโต้ที่เป็นตัวเมียนะ แบบนี้ผมซื้อเกิน 500,000 แน่นอนต่อกิโลนะครับผมซื้อเกิน 500,000 แน่นอนต่อกิโลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูน้ำหนัก นะครับต้องดูน้ำหนักนะถ้าเกิดตัวเล็กราคาจะถูกนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ถ้าเกิดเกิน3ขีดขึ้นไปเนี่ยราคาเนี่ยสูงกว่า 500,000 แน่นอนนะครับอาจจะไป 600,000 700,000 หรืออาจจะไป 800,000 ตรงนั้นเนี่ยต้องดูเนื้อ นะครับดูความสวยแล้วก็ต้องดูว่ามีตำหนิ มีรอยหนูกัดอะไรต่างๆหรือเปล่า นะครับถ้าเกิดว่าสมบูรณ์เนี่ยยิงราคาสูงนะครับผมบอกได้ว่าผมซื้อได้สูงจริงๆนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านไหนมีแบบนี้ลองส่ง นะครับลองส่งมาสอบถามราคาผมได้นะครับ ถ้าเกิดซื้อขายได้ก็จะโชคดีนะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเพราะว่า โควิดมาก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีเซเหมือนกัน <laughs> นะครับก็จริงๆวันนี้ก็มีฝากคลิปไว้สั้นๆประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับมีแบบนี้ส่งหาผมได้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมขอช่วยความกรุณากดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงผมฝากไว้แค่ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ